สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mao4K Diary ครับวันนี้เนี่ย เรามาอยู่ในช่วงเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยครับ ผมจะมาแปลกๆนิดนึงวันนี้นะครับผมมาตอนเช้านะเนื่องจากผมว่างตอนเช้านะครับผม นะอ่ะเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะครับเราไปดูหุ้นกันดีกว่านะครับผมนะตัวแรกที่เราจะดูกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือหุ้น HL นะ HL เนี่ย นะครับนะไปดู HL กันก่อน HL นี่มีคนสนใจเยอะเมื่อวาน ศุกร์ใช่ไหมนะถ้าเราไปดูที่ Marketing เนี่ย ก็คือคนจะสนใจเยอะนะครับผมวันศุกร์เพราะว่าเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาด นะครับนะแล้วมาดูกันนะเหตุการณ์ของการหุ้นเข้าตลาดนี่อย่างที่บอกไปครับผมแต่หุ้นส่วนใหญ่ที่เข้าตลาดคือหุ้นมักจะขึ้นถูกไหม นะแต่ก็มีบางหุ้นที่มันจะลงแบบนี้นะครับผม นะมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ นะที่มันจะลงแบบนี้นะครับผมนะ เราไปดูกันนะเนื่องจากเข้าตลาดเพราะนั้นเราจะดูในช่วง10 นาที 10 นาทีแบบนี้นะครับผม นะ MACD ถ้าดูครับผมนะตอนนี้เข้าอยู่ในช่วง แดนลบแล้วนะครับผมนะนั่นหมายความว่าหุ้นก็จะลงอยู่นะครับผมนะดูจากลักษณะกราฟ นะไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผมว่าหุ้น HL ตัวนี้ลงแน่นอนนะครับ นะเพราะนั้นอย่างที่บอกไปผมแนะนำนะครับผมนะหุ้น HL ตัวนี้ถ้าใครจะเข้าซื้อจริง Mark New High เอาไว้นะครับ นะถ้าเป็นผมผมจะ Mark New High ครับผมนะ New High ของหุ้น HL ตอนนี้คือราคา 15.5 ครับ 15.5 ตอนนี้หุ้น HL อยู่ 15.5 นะครับผม นะต้องบอกว่า หุ้น HL เนี่ยเป็นขาลง ที่ลงเยอะอยู่นะครับผมขาลงที่ลงเยอะ นะเพราะนั้นเนี่ย ต้องขยายนิดนึง ปุ๊บ ขยายนิดนึงนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะหาก่อนนะว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับผม นะอันนี้บอกได้แค่คร่าวๆนะครับผมนะไม่ได้บอกเป็นจริงเป็นจังมากนักนะฮะ ว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับผม นะตัวนี้ลงเลยไปแล้วนะครับผม นะเพราะนั้นน่าจะลงอีก ในหุ้น HL นะดูจากท่าทางกราฟแล้วเนี่ย มันเลยส่วน ที่เป็นเป้าราคาลงไปแล้วนะครับ นะเป้าราคาลงที่ 13.75 ตรงนี้ นะตอนนี้ลงไปที่ 13 แล้ว นะคาดการณ์ว่าน่าจะลงอีกนะครับผมนะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหุ้น HL ตัวนี้มันจะขึ้นเมื่อไหร่ นะกรณีที่เราจะรู้หุ้น HL ตัวนี้มันจะขึ้น มันจะทำฐานอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผม นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะเริ่มรู้ตัวกันแล้วเพราะนั้นเอาจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ Mark New High เอาไว้ จะเล่นง่ายกว่าในหุ้น HL ซึ่งผมก็ทำอย่างนั้นเป็นปกติกรณีที่หุ้นเข้าตลาดหุ้นเนี่ย ผมก็จะ Mark New High เอาไว้เป็นจุดเข้าซื้อ นะเพราะฉะนั้นหุ้น HL เนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นขาลงนะครับผมนะเนื่องจากมันเกิด New Low ถูกไหมครับ นะ แล้วก็ จะเข้าซื้อเดี๋ยวต้องดูก่อน นะแนะนำให้เข้าซื้อที่ New High นะจะง่ายสุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่า หุ้นตัวนี้เนี่ย มันจะลงที่ราคาเท่าไหร่นะครับผมนะมันจะลงที่ราคาเท่าไหร่ มันจะลงถึงราคาเท่าไหร่เนี่ยเราไม่รู้นะ เราไม่รู้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเข้าซื้อตัวนี้คือ New High ครับผมอย่างเดียวเท่านั้น นะจะเป็นจุดเข้าซื้อที่ง่ายที่สุด นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เฝ้า ตลอดเนี่ยเราก็จะไม่รู้นะถึงคนจะเฝ้าแบบเรียลไทม์เนี่ย ก็ยังไม่รู้ตัวอยู่ดีนะครับผม นะจะรู้ นะเมื่อตอนมันมีจุดบอกอยู่แหละ แต่ว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะเนื่องจากมันเป็นรายวันมันก็จะผันผวนเยอะนิดนึงนะครับผมนะจุดที่ผันผวนน้อยที่สุดคือ New High นะในหุ้น HL อ่ะนั่นคือหุ้น HL นะครับผมนะผมแนะนำให้เข้าซื้อ New High ประมาณสัก 15.5 นะรอ New High ตรงนั้นนะครับผม นะน่าจะเป็นจุดที่ง่ายที่สุดในการเข้าซื้อหรือไม่ก็ อาจจะมี New High อีกตัวหนึ่ง เกิดขึ้นในจุดที่ต่ำกว่า ก็ได้นะครับผมนะอันนี้ต้องสำหรับคนที่เฝ้าดูอยู่ นะให้ไปเฝ้าดูกันต่อไปครับ นะไปดูหุ้นตัวต่อไปกันครับผมนะ BWG ครับ BWG ตัวนี้คือ BWG BWG เป็นแบบนี้ BWG เนี่ยนะครับผมนะ mark แนวต้านเอาไว้ก่อนครับ mark แนวต้านเอาไว้ก่อนแบบนี้ mark แนวต้านเอาไว้ก่อน เส้นนี้คือเส้นแนวต้านครับผมนะ 1.88 นะตัวนี้คือเส้นแนวต้านเดิมของมันเลย นะ BWG มันเคยขึ้นมารอบหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็ BWG เนี่ยพอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถ ขึ้นถึงแนวต้านได้นะครับผมนะมันก็เลยลง นะลงไปที่กลับไปที่แนวรับเดิม กลับไปที่แนวรับเดิม นะหรือคือ 0.27 เพราะนั้น BWG ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ แนวต้านแนวรับตัวนี้แนวต้านแนวรับตัวนี้นะครับผมนะ BWG ตอนนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นครับถือว่าเป็นขาขึ้น นะเพราะว่า BWG เนี่ย นะ New High ที่ 0.2 0.62 นะ 0.62 นี้ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับผมนะเพราะฉะนั้น BWG ที่จริงเราสามารถตีได้เลยนะครับผมนะว่า BWG เนี่ย น่าจะขึ้นมาถึง 1.88 ที่เดิม นะแต่ระหว่างทางนั้นเนี่ย BWG เนี่ยนะน่าถึงขึ้นถึงแนวต้าน ล่าสุดก่อนนะครับผมก็คือ 1.24 เพราะฉะนั้น BWG เนี่ยถ้าผมให้ทายเนี่ยมันจะขึ้นถึง 1.24 นะครับ นะแล้วก็ลงทำฐานก่อนที่จะขึ้นไป 1.88 นะนั่นคือทิศทางของ BWG ที่จะเกิดขึ้นนะถ้าดูจากกราฟตัวนี้ทั้งหมดนะมันจะเป็นเส้นแบ่งแบบนี้นะครับ ในตัวเส้น BWG นะตัวนี้คือ BWG นะเพราะฉะนั้นผมทายว่า BWG เนี่ย นะน่าจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม นะแล้วก็จะไปถึง 1.24 ก่อน นะเพราะฉะนั้นผมทายว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะ แล้วก็ไปถึง 1.24 ก่อนนะใกล้ๆ ใกล้ๆนะส่วน 1.88 เนี่ยก็คือมันไกลไปแล้วมันไกล นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราดูแบบใกล้ๆดีกว่ามันจะดู ง่ายกว่านะครับผมนะง่ายกว่าในการดูนะครับ นะในตัว BWG นะครับผม นะก็ประมาณนี้ BWG นะไปดูตัวต่อไปครับผมนะตัวต่อไปที่เราจะดูกันก็คือ TNITY ใช่ไหมครับผมนะ TNITY มีคนถามเข้ามานะครับผมในคอมเมนต์ นะ ถามเข้ามาว่าอยู่เว็บไหนนะจะแตะ 9.8 ไหม นะทุนอยู่ที่ 6.9 คุณกิฟต์นะครับ นะอ่ะมาดูกันนะครับผมนะ TWG จะแตะ 9.8 ไหมนะ TWG เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่ดิ TNITY เนี่ย นะครับผมนะต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้น sideway แล้วนะครับ นะทำไมผมต้องบอกว่าเป็น sideway แล้วดูจากกราฟตัวนี้นะถ้าใครเห็นผมมาทั้งหมดเนี่ยถ้าใครดูคลิปของผมมาหลายๆคลิป นะครับ จะเห็นเลยว่าถ้า กราฟหุ้นเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ผมจะบอกทันทีว่ามัน sideway ออกข้างไปแล้วนะครับผมนี่คือยอดเขานี่คือหาดทรายก็เรียบร้อยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเรียบๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะจะไม่ขึ้นมาหวือหวาไม่มียอดเขาเพิ่ม นะจะมียอดเขาเล็กๆแบบนี้ เพิ่มเข้ามามาดูกันนะครับผม นะตรงนี้นะ TNITY ถ้าดูหุ้นแบบนี้สิ่งที่เราต้องตีก่อนเลยคือแนวรับนะครับผม นะแนวรับ นะแนวรับก็จะอยู่ประมาณสัก3บาท ถูกไหมครับแนวรับสูงๆหน่อย ประมาณตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก3บาทนะครับผมนะ แนวต้านล่ะแนวต้านเนี่ยถ้าใครดูคือยอดเขาล่าสุดนะครับผมนะคือเส้นนี้นะครับผมจะอยู่ประมาณ 12.6 แต่มันจะเป็นเส้นนี้ตลอดหรือเปล่ามันก็ไม่จำเป็นนะเพราะปกติเนี่ย หุ้นแบบนี้เนี่ยเวลามันลงปั๊บนี่นะครับผมนะ มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 0.382 เท่า นะครับยอดเขาจริงๆนะ มันลงมาถึงเส้นนี้ถูกไหม นะ ตรงนี้ครับผมนะ ปกติยอดของมันจริงๆเนี่ยจะมีอยู่2เส้นนะครับผมจะมีอยู่2เส้นผมให้เป็นเส้นสีฟ้าอีกเส้นหนึ่งคือตรงนี้คือ 0.2 0. เขาเรียกอะไร 0.2 0.2 ประมาณ 9.5 ตรงนี้ประมาณ 9.5 เดี๋ยว ลากลงมานิดนึงประมาณตรงนี้ 9.4 ตรงนี้เนี่ยก็คือยอดหนึ่งนะครับผม นะก็คือเขาเรียกว่ามันจะเป็นแนวต้านสำคัญอยู่จุดหนึ่ง นะเพราะนั้นเนี่ย TNITY จริงๆเนี่ยถ้ามัน new high ตรงนี้ได้นะครับผม new high ที่เส้น 7.7 7.6 เนี่ย new high 7.6 ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะ TNITY เนี่ยมันจะวิ่งไปถึง 9.4 นะบอกเลยนะครับผมนะวิ่งไปถึง 9.4 แน่ๆนะครับ วิ่งไปถึง 9.4 แน่ๆ นะถ้าดูจากแนวโน้ม นะครับ MACD ที่ยังเป็นขาขึ้นแบบนี้อยู่ในแดนบวก นะ TNITY ตัวนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับผมนะเพราะนั้นเนี่ยปกติถ้าตามทฤษฎีเนี่ย TNITY ถ้าพ้น 9.4 ไปได้เนี่ย มันสมควรที่จะวิ่งไปถึง 14 บาทแต่หุ้นตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมนะเพราะหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีแนวต้านอีกตัวหนึ่ง นะมันไม่ถึง 14 บาทแนวต้านอีกตัวหนึ่งคือ 12.6 นะครับ นะเพราะนั้นเนี่ย TNITY เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับผมนะว่า TNITY เนี่ยขึ้นถึง 9.4 แน่ๆนะครับผมนะถ้าสามารถ New High ที่ 9.4 ตัวนี้ได้ขึ้นไปอีกเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะวิ่งถึง 12.6 นะครับผมเพราะนั้น TNITY เนี่ยเป้าจริงๆที่ผมจะบอกเอาไว้นะครับผม เป้าจริงๆที่ผมจะบอกเอาไว้ นะมันก็จะคือ 12.6 ตัวนี้แหละในระยะไกลๆนะครับผม ในระยะไกลๆ นะครับ นะแต่ต้องบอกเลยว่าไกลมากๆนะไกลมากๆมันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะครับผมนะ ไกลมากๆนะคาดการณ์ว่าปีหน้านะครับผมนะ ปีหน้าเป็นไงอีกแท่งเนี่ย1แท่ง2แท่ง3แท่ง ต้องดูว่ามีใครฉุดมันไหมนะครับผมนะดูประมาณสักกลางปีหน้านะครับผมนะไม่แน่ใจว่าจะถึงไหมนะครับ นะกลางปีหน้าอาจจะมาถึงประมาณสัก11บาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะครับประมาณนั้นนะครับผมนะ คุณการสวัสดีครับผมคุณชาลิสสวัสดีครับ นะคุณการถามว่าบ้านปูน่าเข้าซื้อยังครับ บ้านปูเหรอครับผม ไหนดูสิ บ้านปูผมบอกไว้ว่าไงนะ บ้านปูน่าเข้าซื้อหรือยังครับ บ้านปูผมบอกว่าจุดเข้าซื้อของผมเนี่ยมันก็คือ 10.7 บาทถูกไหมแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากท่าทางแล้วมันน่า sideway อยู่ sideway ลงครับ ราคาตรงนี้น่า sideway ลงอีกนิดหนึ่ง นะตอนนี้ราคาน่าจะลงอยู่ในบ้านปูนะครับผม ราคาน่าจะลงอยู่ นะในรายวันเป็น ทำฐาน ในรายวันทำฐานซึ่ง ในรายวันคาดการณ์ว่าราคาหุ้นน่าจะขึ้นมาประมาณ 11 บาท 11 บาทในรายวันในรายสัปดาห์เป็นขาลง ขาลงแบบนี้แสดงว่าลงต่อ ถ้าจะซื้อบ้านปูผมแนะนำให้รออีกนิดหนึ่ง นะผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะลงมาประมาณสัก9บาท น่าจะลงมาประมาณสัก9บาท นะในอีกสักสัปดาห์2สัปดาห์นะครับผม น่าจะลงมา9บาทในบ้านปูนะแต่ถ้าถามว่าบ้านปูมันมีแนวโน้มเป็นยังไง นะ ผมก็ต้องบอกว่านะไปดูในเว็บได้นะครับผมนะผมมักจะบอกไว้เสมอ นะครับผมนะในเว็บของผมเพราะฉะนั้นผมเคยบอกว่าบ้านปูเนี่ยมันก็คือ น่าจะขึ้นไปถึง48บาทแต่อันนั้นอย่าเชื่อผมมากนะฮะอย่าเชื่อผมมาก นะที่ผมบอกว่าเป็น48บาทเพราะว่าบ้านปูเนี่ยมันลงมาทำฐานที่เวฟ2ถูกไหม มันก็ต้องขึ้นกับทำเวฟ3ใหม่ก็ประมาณสัก48นะแต่กว่าว่ามันจะขึ้นไปทำเนี่ย นะ สภาพของมันเนี่ยก็คงจะรออีกนานนะก็คงจะรออีกนาน นะกว่ามันถึงจะทำถึงตรงนู้นได้เนี่ยผมว่าบ้านปูต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก น่าจะ 3-4 ปีนะครับผมนะกว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงโน้นนะครับ กว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงโน้นนะ48อ่ะอีกนานครับผม ในบ้านปู เนี่ยนั่นคือบ้านปูนะครับผม บ้านปูอีกนานคุณทีพันธ์สวัสดีครับ ช่วยวิเคราะห์ BROOK กับ META หน่อยครับ BROOK นะครับผม อ๋อ BROOK ผมเคยวิเคราะห์ไว้นานแล้วใช่ไหม นะไปดู BROOK กันหน่อยครับ BROOK BROOK BOOBROK BROOK นะนี่คือ BROOK มาถึงนะตอนนี้ BROOK ทำ new high นะครับผมนะตอนนี้ BROOK ทำ new high นะใช่ไหมนี่คือหุ้น BROOK นะ ทำ new high นะครับผม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นขาขึ้นตามทฤษฎีดาว นะครับในหุ้น BROOK นะ ถ้ามี new high ตรงนี้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าหุ้นตัวนี้ก็คือว่าเป็นหุ้นที่ทำ new high ขึ้นไปนะครับ นะเป็นหุ้นขาขึ้นแน่ๆนั้นดูจาก MACD รายเดือนด้วยนะครับ MACD รายเดือนเนี่ยอยู่ในแดนบวก นะเพราะนั้นอยู่ในแดนบวกเป็น slope ขาขึ้นแบบนี้เพราะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นแน่ๆเอาจริงเนี่ยหุ้นตัวนี้ เป็นขาขึ้นตั้งแต่เส้นนี้แล้วนะครับผมนะตั้งแต่ 0.8 ตรงเนี้ย นะขึ้นเหนือ 0.8 บาทเนี่ย new high ตรงนี้นะครับ ก็แน่ๆนะ ส่วนตรงนี้เป็น new high ใหญ่ นะ1บาทนะครับผมเป็น new high ใหญ่ นะนั่นคือหุ้น BROOK นะไปดูนิดนึง นะถ้าเราเล่นหุ้น BROOK นะเดี๋ยวผมจะดูเล่นหุ้น BROOK นะครับ นะถ้าเราเล่นหุ้น BROOK เนี่ย นะสภาพมันจะเป็นยังไงนะถ้าเราเล่นมาตั้งแต่แรกๆนะครับ หุ้น BROOK เนี่ย นะ ลุกขึ้นมาจากเส้นนี้ นะครับ นะ เส้นนี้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 คือ wave 1ครับ เส้นนี้คือ wave 2มันจะมี wave 3 4 5อยู่แถวๆนี้ นะอ่ะมาดูกันสักนิดหนึ่ง นะกรณีเราเล่นหุ้น BROOK เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับส่วนมากผมจะเล่นที่ New High ถูกไหมเพราะนั้นหุ้น BROOK เนี่ยผมจะเข้าซื้อได้แค่ 0.12 ตรงนี้ พอตรงนี้เป็น New High นะผมเข้าซื้อตั้งแต่ตรงนี้แล้วถ้าผมเล่นแรกๆนะครับผมเข้าซื้อตั้งแต่แท่งนี้ นะครับแล้วผมเนี่ย ก็ จะไปขายครับในหุ้น BROOK นะครับผมจะขายในหุ้น BROOK เนี่ยจุดแรกครับ นะขายเลย นะตั้งเป้าขายเอาไว้นะจุดแรกครับผมนะก็คือ 1.618 เท่าครับประมาณสัก 0.27 จุดที่2ครับ 2.618 เท่าครับ 0.4 จุดที่3ครับ 3.618 เท่าครับ 0.55 เพราะนั้นหุ้น BROOK เนี่ยผมซื้อมา 0.12 ครับแล้วผมก็จะขายได้ 0.55 อันเนี้ย เป็น wave ที่1ในตอนนั้นนะ ในตอนนั้นหุ้นตัวนี้เป็น wave ที่1ครับ ผมรอช้อน wave ที่2นะผมรอช้อน wave ที่2เลยนะตอนนั้นผมรอช้อน wave ที่2 wave ที่2ที่ผมรอช้อนเนี่ย นะประมาณ 0.618 เท่าครับ นะ 0.618 เท่าแต่ปัญหาของหุ้น BROOK ก็คืออะไรครับ มันไม่เคยมาเป็น wave ที่2ให้ผม นะมันลงแล้วก็ลงอีกลงจนทำ ไปอยู่ที่จุด เขาเรียกว่าจุดแนวรับต่ำสุด นะพอมันไปถึงแนวรับต่ำสุดแนวรับต่ำสุดเนี้ยคือ 0.05 ครับผมของหุ้น BROOK ก็คือมันเคยลงถึงตรงนั้น นะหุ้นซึ่งมันไม่เคยต่ำกว่านี้แล้วเพราะนั้นพอมันลงถึงแนวรับต่ำสุดเนี่ยผมก็คือเข้าซื้อหุ้น BROOK ที่ 0.05 บาท ถ้าใครเข้าซื้อนะครับ นะควรเข้าซื้อเนี่ยเข้าซื้อจุดนี้นะครับ 0.05 บาทนะครับผม นะใครเข้าซื้อจุดนี้คือรวยเละไปแล้วนะครับ นะเข้าซื้อที่ 0.05 บาทครับคำถาม ราคาหุ้นจะไปถึงราคาไหน นะเพราะนั้นหุ้น BROOK เนี่ยส่วนใหญ่ที่เดาเอาไว้เนี่ยหุ้น BROOK คิดว่าราคาหุ้น BROOK มันจะราบเรียบไปแล้วใช่ไหมครับ นะปกติผมก็เดาแบบนั้นนะครับผมนะเวลาราบเรียบเนี่ยผมจะตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสัก 0.382 เท่าก่อน นะหรือก็คือประมาณสัก 0.2 บาท นะครับผม นะหุ้น BROOK เนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับผม นะขึ้นไปเรื่อยๆพอเลย 0.382 เท่าเนี่ยผมเปลี่ยนตั้งเป้าทันทีนะครับผม นะผมเปลี่ยนตั้งเป้าเป็น 0.618 เท่า นะนี่คือเวฟ1นะจุดแรกคือ 0.618 เท่า 0.3 ครับเลย 0.3 ไปอีกครับคราวนี้หุ้น BROOK นะ New High ที่ 0.5 New High ที่ 0.5 นะครับผมนะราคาก็จะกระโดดไป 1.618 เท่าครับ ประมาณสัก 0.75 นะนี่คือเวฟ1ของผม นะครับผมนี่คือเวฟ1ของผม นะเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะขายหุ้น BROOK ที่ 0.75 ตรงนี้ครับ 0.75 ตรงนี้นั่นหมายความว่าผมซื้อมาแต่ 0.05 ขายอีกทีคือ 0.75 นะได้กำไรมาประมาณ 1,500% ถึงไหมถึงนะ 1,500% ประมาณนั้นนะครับ ได้มา 1,500% ในหุ้น BROOK ถืออยู่เท่าไหร่เนี่ย ถืออยู่ประมาณสัก1ปี2ปี3ปี4ปี ประมาณสัก4ปีถืออยู่4ปีได้มา 1,500% นะครับนะเสร็จปุ๊บผมก็คิดว่าตรงนี้มันเป็นเวฟ1นะตอนนั้นอีกเหมือนกันนะ คิดว่ามันเป็นเวฟ1นะครับผม นะเพราะนั้นผมหาเวฟ2ครับเวฟ2คือเท่าไหร่ครับ 0.32 นะเวฟ2ผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือจุดที่ผมคิดว่าเวฟ2มันจะอยู่ นะคือ 0.32 ปัญหาคือ มันไม่อยู่ครับ มันลงมาไม่ถึง ปัญหาคือมันลงมาไม่ถึงครับ ใช่ครับมันลงมาไม่ถึง พอมันลงมาไม่ถึงเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่จบเวฟ1ผมก็ต้องเข้าซื้อที่ New High ครับ 0.75 ที่เดิม 0.75 ที่เดิมนั่นคือจุดที่ผมเข้าซื้อ 0.75 ที่เดิมแล้วผมก็ต้องย้อนกลับไปดูครับผมนะ ว่า อ่ะ แต่ก่อนนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับผมนะเพราะนั้นจุดที่ผมตั้งเป้าครับผมนะที่ผมจะขาย จุดต่อไปก็คือ 1.2 บาทครับ 2.618 เท่าแต่หุ้นตัวนี้ไม่ถึง ไม่ถึงครับพอไม่ถึงปุ๊บจุดที่ผมขายเลยกลายเป็น new low แทน new low แทน 0.86 นะผมซื้อมา 0.78 นะขายออกทันทีที่ 0.86 ครับ 0.86 นะเสร็จปุ๊บผมก็คิดอีกแล้วว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยน่าจะจบแล้วแหละ นะไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับผมนะเพราะนั้นผมก็เลยมาตั้งเป้าช้อนซื้อครับผมนะที่ 0.618 เท่า หรือคือที่ 0.4 บาทในหุ้น BROOK นะนี่คือ wave 2นะครับผมนะแล้ว wave 2เนี่ยผมก็เข้าซื้อครับหุ้น BROOK นะที่ 0.4 บาทนะครับผมนะหรือเข้าซื้อที่ New High ครับที่ต่ำกว่านั้นหน่อยคือ 0.38 บาท นะจุดนี้คือจุดที่ผมเข้าซื้อ ในหุ้น BROOK นะครับผมจะซื้อได้ที่ 0.38 บาท นะครับในหุ้น BROOK ที่ wave 2ถ้าใครตามหุ้น BROOK จริงๆ จุดนี้ครับ คือจุดเข้าซื้อจริงๆของหุ้น BROOK นะ wave 2นะเพราะนั้น ตรงนี้นะผมต้องให้ buy เอาไว้นะครับผม นะ ให้เป็นจุดเข้าซื้อเอาไว้ ในหุ้น BROOK นะเสร็จปุ๊บถ้าบอกว่าตรงนี้เป็น wave 2หุ้น BROOK wave 3จะไปถึงจุดที่ราคาเท่าไหร่ครับ นะ wave 3จุดแรกที่หุ้น BROOK จะไปถึงครับ นะ 1.618 เท่า 1.618 เท่าครับราคาก็คือ นะ 1.4 บาทนั่นคือหุ้น BROOK ครับที่จะไปถึงใน wave ที่3 sell 1 wave ที่3 sell 1ตอนนี้นะครับผมนะหุ้น BROOK เนี่ย ก็ new high ที่1บาทแล้วนะครับผมนะเพราะนั้นเนี่ยหุ้น BROOK ก็กำลังทำตัววิ่งเข้าสู่ 1.4 บาทอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนแล้ว นะถ้าดู MACD กันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะก็ยังทะยานขึ้นแบบนี้ นะเพราะนั้นเนี่ยหุ้น BROOK ก็จะเข้าสู่ 1.4 บาทครับ นั่นคือหุ้น BROOK เพราะนั้นหุ้น BROOK ผมต้องบอกได้เลยว่ามันก็คือ wave 3นะครับผมนะจุด sell ที่1คือ 1.4 บาทครับ นะในหุ้น BROOK ครับ นะซึ่งผมเคยทายเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว ในหุ้น BROOK ครับผม ถ้าผมจำไม่ผิด นะนี่ดูให้อีกหนึ่งรอบ นะครับประมาณนี้ในหุ้น BROOK นะครับผม หุ้น BROOK ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะส่วน META ไหนไปดู META สักนิดหนึ่ง META นะครับผมนะ META ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า อยู่ในแนวโน้มเขาเรียกว่า แนวรับต่ำสุดนะครับผมนะแนวรับต่ำสุดของมันเนี่ยคือ 1.16 ซึ่งมันต่ำกว่าแนวรับต่ำสุดมาแล้ว นะแล้วมันก็ลงมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะผมลงมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นะบวกกับ MACD MACD เนี่ยมัน sideway อยู่ในแดนลบ นะคำว่า sideway อยู่ในแดนลบ MACD เนี่ยมัน sideway อยู่ในแดนลบ เพราะนั้นเนี่ยราคา META ก็จะลงเรื่อยๆนะครับผมลงเรื่อยๆนะถ้ามันยัง sideway อยู่ในแดนลบแบบนี้ราคา META ก็จะลงเรื่อยๆนะเพราะนั้นตอนนี้ผมก็เลยบอกว่าราคา META ก็ยังลงอยู่ แนวโน้มเป็นขาลงอยู่นะครับ แนวโน้มเป็นขาลงอยู่ถ้าจะเข้าซื้อ META จริงผมแนะนำให้เข้าซื้อที่ New High ซึ่ง New High ปัจจุบันของ META ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.79 นะครับผม 0.79 ซึ่งแนวโน้มก็ไม่ได้ขึ้นเหนือเส้นนี้แนวโน้มจะลงต่ำกว่านี้เป็น New Low ด้วยซ้ำไป ในหุ้น META นะครับผม ผมก็จะบอกว่าหุ้น META เนี่ย นะน่าจะลงอีก นะครับผมนะในหุ้น META นะไม่น่าจะขึ้นในเร็วๆนี้ ไม่น่าจะขึ้นในเร็วๆนี้นะครับผมนะขึ้นเยอะๆนะ META แต่ว่ามันจะ sideway ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงไปเรื่อยๆ ตามเส้นนี้แหละ ตามเส้นนี้นะครับผมนะแล้วก็ อีกอย่างก็คือตอนที่มันจบแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะกลายเป็น sideway ออกข้างแล้วเหมือนกันนะผมนะ sideway ออกข้างแล้วเหมือนกันแต่ถ้าใครชอบจะเก็บก็ได้นะแต่ผมก็ต้องบอกว่า มันมีสิทธิ์ที่จะ sideway ออกข้าง นะเป็นคล้ายๆกับหุ้นยอดเขาชายหาดของผมที่ผมบอกนะครับผม นะน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะนั้น META ผมก็ยังเดาว่าหุ้นน่าจะเป็นขาลงอยู่ นะถ้าดูตรงนี้มัน sideway ถ้าดูรายสัปดาห์เนี่ย คือ sideway กำลังจะลงแดนลบด้วยซ้ำไปนะครับผมนะนั่นหมายความว่ามันก็จะลงอีก นะครับผมนะในรายวันเนี่ยเริ่มลงแล้วนะครับผมเริ่มลงอีกแล้ว นะเพราะนั้นมันก็จะลงเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะลงเรื่อยๆ นะเพราะนั้นผมทายได้เลยว่าหุ้นตัวนี้นะครับผมนะ มันจะต้องลงมา 0.5 นะครับผมนะแล้วก็ลงไป 0.32 อีกครั้ง อย่างแน่นอน นะครับอย่างแน่นอนนะประมาณ 0.4 อะไรพวกนี้ นะหุ้น META ก็จะลงไปจุดนั้นอีกครั้งนะครับผม ลงไปจุดนั้นอีกครั้ง นะในหุ้น META นะครับผม นะยังลงอยู่ครับ นะคาดการณ์ว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้เมื่อไหร่ดีกว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้เมื่อไหร่ดีกว่า ยังไม่แน่ใจว่าซื้อได้เมื่อไหร่เพราะว่ามันลงเยอะมากๆเลยในหุ้น META นะครับ ส่วนคุณการบอกว่าติดสปาที่8บาทควรคัดไหม ติดสปาที่8บาทเหรอครับผม SP เมื่อกี้ SP SPA สปาที่8บาทผมเคยดูสปาให้นะสปาเนี่ย นะ น่าจะเป็นเวฟ2ไปดูก่อน ผมเคยทาย ผมเคยดูเอาไว้นะครับผมนะสปาเนี่ยมันเป็นเวฟ2ถ้าดูหุ้นใหญ่ๆรอบใหญ่นะ รอบใหญ่เนี่ยมันเป็นเวฟ2ครับ นะที่ ผมแนะนำให้เคยแนะนำให้ซื้อที่ 7.4 7.4 ที่ผมแนะนำให้ซื้อถ้าติด8บาทแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรเยอะแยะ เนี่ยหุ้นตัวนี้จะไซส์สเวย์นะครับผมนะอยู่ระหว่างตัว 6.5 นะครับผมนะ กับ8บาท อีกสักพักหนึ่งอีกสักพักเลยนะ อีกสักพักเลยนะต้องดูว่า MACD ตัวนี้มันจะขึ้นเหนือแดนบวกเมื่อไหร่นะครับผม นะซึ่งตอนนี้คือยังนะยังไม่ขึ้นนะแล้วก็แนวโน้มจะลงกลับมาที่ 6.3 6.5 ประมาณเนี้ย อีกรอบแน่นอนอีกรอบแน่นอนนะครับผม นะซึ่งมันไซส์เป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับไซส์เป็นเรื่องปกติไปแล้ว นะเพราะว่ามันจะไซส์ตรงแบบนี้อีกสักพักหนึ่ง นะครับผมไซส์แบบนี้อีกสักพักหนึ่งคือพูดง่ายคือหุ้นสปามันทำฐาน wave 2อยู่ มันทำฐาน wave 2อยู่นะครับผม นะก่อนที่มันจะสะสมแล้วก็ขึ้นไป ที่ราคา20 บาท 20.5 บาทนะตอนนี้ก็ ทำฐานอยู่นะครับผมนะผมก็ต้องบอกว่าเช่นนั้น นะส่วนจะคัดไม่คัดนี่ก็ อยู่ที่คุณการแล้วครับผม นะผมบอกว่ามันทำฐานอยู่ประมาณ 7.4 แล้วกัน นะครับในเว็บ2ก่อนที่จะไปเว็บ3แต่คงอีกสักพักหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะสะสมถึงตอนไหนนะก่อนที่มันจะขึ้นไปเป็นเวฟ3นะในหุ้นสปาตัวนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้นสปาครับผม นะเอาละครับผมนะวันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมนะในการพูดคุยกัน นะเอาแบบพอหอมปากหอมคอครับผม นะในวันนี้นะครับผม นะประมาณครึ่งชั่วโมงโอเคครับ นะวันนี้ก็จบการวิเคราะห์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะในวิเคราะห์หลายๆหุ้นนะส่วนมาก ในปัจจุบันที่ผมวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์หุ้นที่คนจะเล่นกันเยอะๆนะครับผมนะในตลาดนะครับ นะแล้วก็ คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะแล้วผมจะวิเคราะห์ให้อย่าลืมครับผมมีเว็บไซต์ด้วยนะที่ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าแนวโน้มหุ้นจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับนะดูในคำอธิบายคลิปได้นะครับ นะเปิดเข้ามาจะเจอเว็บไซต์ของผมในนั้นก็จะมีบอกครับว่าคลิปผมว่าไว้จะขึ้นจะลงราคาเท่าไหร่ไปดูในนั้นได้นะกดที่ชื่อหุ้นปุ๊บก็จะลิงก์มาที่วิดีโออะถ้าอยากรู้ว่าทำไมผมถึงให้ราคานั้น นะก็เข้าวิดีโอมาดูได้นะครับผม แล้วผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับผม